สวัสดีครับทุกคนสำหรับช่วงนี้นะครับใครที่ชอบเล่นลิวิกเนี่ยอาจจะสังเกตได้ว่าเฮ้ยแต่ละทีมเนี่ยมีแต่ทีมตึงๆนะครับแต่พอเราสุ่มตี้เล่นปุ๊บเอ้ยทำไมตี้เราไม่ตึงเหมือนตี้เขานะฮะแล้วแบบนี้เราจะเล่นยังไงดีเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับเพื่อนเลือกเราเป็นคนนำโดดนะเดี๋ยวเราจะพาไปลงเมืองข้างบนนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะ save ชีวิตเพื่อนก่อนนะถ้าลงไปปุ๊บเพื่อนตายปั๊บเนี่ยเพื่อนอาจจะไม่ได้เล่นนะครับ มีคนลงกับเราไหมเฮ้ยข้างหลังมีคนนึงนะครับ เขาลงกับเราหรือเปล่าเนี่ย โอเคได้ปืนแล้วเห็นแล้วนะครับลงบ้านข้างหลังนะเดี๋ยวเราเข้าชาร์จเลยนะครับ ก่อนที่เขาจะมีของเยอะกว่านี้นะ เรียบร้อยครับหมดเต้กันเลยทีเดียวนะแต่ว่าไปตัวนี้น่าจะเป็นบอทนะครับน่าจะยังไม่ใช่คนนะ ตอนนี้เรายังไม่ได้หมวกกันน็อกเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆฟาร์มไปนะ ได้แมงป่องด้วยนะฮะของน่าจะดีนะ อ้าวนี่ไงได้หมวกแล้วนะครับเกมนี้เราจะเล่นปืนอะไรดีครับทุกคน M7 ป่ะหรือว่า M249 เฮ้ยเดี๋ยวเกมนี้เอา M249 ดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะ ถ้าจะเล่นเนี่ยต้องมีแม็กเทพเลยครับหรือว่าแม็กเพิ่มความจุแล้วก็เพิ่มความเร็วในการ reload นะ เนี่ยฮะเขาจะ reload เร็วกว่าปกตินิดนึงนะ แล้วก็เพิ่มกระสุนเป็น150นัดนะครับยิงได้ทั้งวันเลยนะ เมื่อกี้เราฟาร์มถึงไหนแล้ว ลืมนะครับ แถวนี้น่าจะฟาร์มหมดแล้วมั้งใช่ไหม น่าจะฟาร์มหมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งเบอร์4น่าจะเหลือแค่บ้านเดียวนะครับ เมื่อกี้ลงมาปุ๊บได้ปืนปั๊บเนี่ยก็วิ่งมายิงบอทเลยนะครับ
ลุยกันเลย
เฮ้ยเพื่อนพร้อมแล้วอะ แสดงว่าเพื่อนน่าจะฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนน่าจะพร้อมลุยแล้วนะ เราฟาร์มเพิ่งจะได้กระทะเองนะครับเฮ้ยเกาะ3ว่ะ เกมนี้เหมือนจะ full นะฮะไปเพื่อนลุยกันเลย สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นการสุ่มตี้เหมือนเดิมนะแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าคนไหนเล่นเก่งคนไหนเล่นเทพนะฮะเราก็เลยพาเพื่อนมาฟาร์มของก่อน ระวังเสาด้านซ้ายดีๆนะครับมันเป็นเสาชุบนะบางทีศัตรูอาจจะมาชุบเพื่อนตรงซ้ายมือนี้นะครับ เฮ้ยข้างหน้าเราดำๆใช่คนปะนะ ไม่ใช่นะฮะเป็นกำแพงนะ เพื่อนวิ่งไปก่อนแล้วนะครับแถวนี้น่าจะมีคนฟาร์มมาแล้วหรือเปล่า หรือว่าไม่มีคน เดี๋ยวเราจะค่อยๆขยับเข้าวงนะครับ เกมนี้เรารู้สึกว่าฟาร์มน้อยมากนะครับไม่มีปืนยิงระยะไกลเลยนะมีแค่ระยะใกล้กับกลางนะครับ เดี๋ยวขอหาปืนยิงระยะไกลสักกระบอกนะเป็นสกา L หรือว่า M4 ก็ได้นะครับ ปืนพวกนี้ระยะประชิดทั้งนั้นเลยนะฮะ โอ้โหแถวนี้เกลี้ยงเลยนะครับ อย่าว่าแต่กระสุนนะฮะปืนเก่าๆสักกระบอกก็ยังไม่มีนะครับ เฮ้ยเรามีตังค์อยู่8 บาทนะฮะ ซื้ออะไรได้บ้าง มีอะไรเหลือบ้างเพื่อนเฮ้ยมีสกานะฮะ เดี๋ยวเอาสกา L ดีกว่านะครับ แล้วก็ทิ้งลูก7นะเพราะว่ามันหนักนะครับ ถือลูกเขียวดีกว่า กระเป๋าโล่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ระวังนะเพื่อนแถวนี้อาจจะมีคนนะ ขยับเข้าใกล้กลางวงแล้วนะครับ เพราะว่าในแผนที่ลิวิกนะครับจุดที่อันตรายที่สุดก็คือจุดกลางวงนะครับทุกคน ใครที่อยู่กลางวงเนี่ยอาจจะโดนลุมได้นะอย่างตอนนี้มี 28 คนนะครับ ก็เท่ากับว่าเราอาจจะเจอศัตรูทั้ง 24 คนรอบทิศทางก็เป็นได้นะฮะอันนี้ผมแยกเพื่อนมาฟาร์มนะตรงนั้นเพื่อนน่าจะฟาร์มไปแล้วนะครับน่าจะไม่พอกันนะ
ขึ้นรถมาไอ้น้องเบ้า
เฮ้ยเพื่อนขับรถไปชาร์จคนหรือเปล่ารู้สึกว่าเพื่อนเราจะโหดนะฮะ เรายังฟาร์มกระสุนอยู่เลยนะครับ ใจเย็นนะเพื่อนอยู่ไกลกันมากนะหมายถึงเราเนี่ยอยู่ไกลเพื่อนมากๆนะครับ ยิงกันแล้วนะ เสียงบอทหรือเปล่า น่าจะเป็นบอทนะครับ ก็เท่ากับว่าเปิดจุดนะถ้ามีศัตรูใกล้ๆเนี่ยเขาน่าจะได้ยินเสียงปืนนะครับ ยังไงยิงกันแล้วครับมาขึ้นแล้วนะ นั่นไง เบอร์ 1น็อกไปแล้วนะครับ เราจะไปช่วยยังไงครับเนี่ยไกลมากนะฮะ เห็นปะโอ้โหไม่เห็นใครเลยนะครับ โคตรไกล งั้นเดี๋ยวไปรอเพื่อนที่เสาดีกว่านะครับ ไปรอชุบดีกว่านะแต่เพื่อนตายหมดตี้อย่างน้อยก็เหลือเรานะครับ นี่มันเครื่องบินคนลงหรือว่าเครื่องบิน airdrop เนี่ย สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น PUBG หรือว่ายังไม่เคยเล่นโหมดกิจกรรมนี้นะครับตรงเสาที่เป็นรูปหัวใจสีเขียวสามารถชุบเพื่อนได้1ครั้งในกรณีที่เพื่อนโดนยิงตายและโดนลากไปแล้วนะครับ ตรงนี้สามารถชุบเพื่อนได้หรือว่าเรียกเพื่อนกลับมาได้นะครับ
I'm recalling a teammate.
มาเพื่อนกลับมากลับมาอย่าเพิ่งออกนะ
Thanks.
เพื่อนเรามาแล้วนะครับ อ้าวเพื่อนเราน็อกอีกคนแล้วนะครับตอนนี้เบอร์4โดนน็อกแล้วนะ โดนซ้ำเลยหรือเปล่า ศัตรูซ้ำเลยมะ รอชุบอยู่นะฮะ ยังไม่ซ้ำนะฮะ ชุบไม่ได้นะ ต้องให้ศัตรูลากก่อนนะครับถึงจะชุบได้ โอเคน่าจะโดนลากแล้วนะครับ
I'm recalling a teammate.
มาเพื่อนกลับมากลับมาเอาเบอร์1ไปไหนเนี่ย
Thanks.
เอา เบอร์1โดนน็อกอีกแล้วนะครับโอ้โหรอบนี้ชุบไม่ได้แล้วนะเบอร์1โอ้โหนายโหดจังเลยอ่ะ เบอร์1นี้น่าจะเป็นสายโหดนะฮะ พอชุบมาปุ๊บเนี่ยเขาโดดใส่ศัตรูเลยนะฮะจากนั้นศัตรูยิงสวนเรียบร้อยฮะกลับล็อบบี้ไปแล้วนะ ตรงที่เพื่อนเราตายนะครับน่าจะโดนหลายตี้อยู่นะเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นพื้นที่กลางวงนะครับ น่าจะโดนรอบทิศทางนะ อ้าวเบอร์2โอ้โหเบอร์2ต้องใช้ใบแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปชุบนะ
Please recall me.
ตอนนี้น่าจะใช้ใบครบกันทุกคนแล้วนะครับ เบอร์2ก็ตายแล้วเบอร์1นี้ตาย2รอบชุบไม่ได้แล้วนะครับเบอร์1ชุบไม่ได้แล้วนะ
I'm recalling a teammate.
เบอร์4ก็ชุบมาแล้วนะครับมาเบอร์2กลับมา
Thanks.
ดูจาก kill feed นะฮะน่าจะเป็นคนเดียวกันที่ยิงเพื่อนเรานะแสดงว่าแถวนั้นคนน่าจะเยอะมากๆนะครับ kill feed นี้ขึ้นรัวๆเลยนะ ถ้าตรงนั้นคนเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะเลี่ยงก่อนนะ แล้วค่อยไปบวกกับเขาตอนท้ายวงนะครับ สำหรับใครที่เก็บแรงสามารถเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับปลอดภัย 100% นะ แถวนี้น่าจะไม่มีคนนะ ตอนนี้เราก็พอรู้ฝีมือเพื่อนเราแล้วนะครับ ถ้าโดนหลายตี้เนี่ยสู้ยากนะครับนอกจากจะคมจริงๆอ่ะ แบบโดน3ตี้เข้าอย่างเงี้ยยิงยังไงให้หมด3ตี้นะฮะ ถ้าเจออย่างนั้นก็ยิงไม่ทันนะเป็นผมผมก็ยิงไม่ทันเนี่ย ที่ผมวิ่งอ้อมมาไกลเนี่ยมันจะหลบศัตรูได้นะครับตรงนี้มันเป็นใต้เดินนะ ถ้าเราวิ่งแบบ เข้ากลางวงเลยเนี่ยอาจจะโดนลุมได้นะครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนวิ่งอ้อมมาทางนี้นะ
ช่วยด้วย
เหมือนเพื่อนจะเห็นคนนะครับ
มีคน
เข้าเมืองเพื่อนเข้าเมืองอย่าอยู่ที่โล่งนะ ถ้าเราวิ่งไต่ตามขอบวงอย่างเงี้ยหรือว่าวิ่งหลบศัตรูตามขอบวงแบบนี้บอกเลยว่าเล่นสบายเลยนะครับไม่มีใครยิงเรานะครับเหมือนกับว่าเราจะได้แต้มฟรีเลยนะฮะ ใช้เวลาเก็บแต้มอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเราได้ยิงศัตรูก็อาจจะได้คะแนนจากการฆ่าศัตรูนะครับ แต่ถ้าเรายิงไม่คมนะฮะก็แนะนำให้วิ่งหลบศัตรูดีกว่านะ เพื่อเอาชีวิตรอดนะครับหรือว่าเพื่อเก็บแต้มนะ ซื้อ sniper ไม่ได้นะว่าจะมาซื้อ sniper นะ เอาแม็กหาย แม็ก50นัดเราอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่นะฮะ โอเคได้แม็ก50นัดแล้วนะครับเอาไว้ fight ศัตรูนะบางที40นัดเนี่ยอาจจะยิงศัตรูไม่ตายนะฮะเพราะว่าเรายิงไม่ค่อยคมนะครับ ตอนนี้วงก็เล็กมากแล้วนะครับ และศัตรูเนี่ยก็เหลือ6คนเองนะฮะ น่าจะเหลือ 3-3 หรือเปล่า นี่ฮะตอนนี้น่าจะเหลือ 3-3 นะ นี่ครับถ้าเหลือ3คนแบบนี้เราสู้สบายเลยนะครับ โอ้โหโล่งมากนะครับ เดี๋ยวรอศัตรูโผล่นะว่าเขาจะวิ่งมาหรือเปล่าเฮ้ยมาว่ะ
前に怪しい気配が。
ศัตรูมาแล้วนะครับไกลๆนะ โอ้โหเมื่อกี้ยิงไม่น็อกนะครับ เพื่อนเห็นศัตรูไหมเพื่อน เขาปิดสโมกนะครับ น่าจะไม่ได้อยู่ในสโมกนะเขาน่าจะอยู่หลังหินแต่ว่าเขาปิดสโมกไว้นะฮะเฮ้ยมีคนเห็นเราอ่ะ มีคนสะกิดมานะครับ เพื่อนน็อกแล้วเราต้องเข้าวงนะฮะเตรียมวัดกับศัตรูเลยนะครับ ตอนนี้น็อกไป2แล้วเหลืออีกคนนึงนะครับ เฮ้ยนั่นไงอีกคนนึงทางด้านขวากำลังวิ่งขึ้นมานะครับ ดูจากการวิ่งเขาน่าจะรีบวิ่งมาช่วยเพื่อนนะครับคนสุดท้ายน่าจะเล่นไม่โหดนะคนโหดเขาจะวิ่งนำนะฮะ เดี๋ยวเราต้องรีบชาร์จนะครับ เฮ้ยเขายิงเพื่อนเราอะ น่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ ระเบิดไว้ก่อนนะฮะอยู่ไหนวะเฮ้ยนั่นไงเห็นแล้วนะครับ เรียบร้อยครับเกมนี้เราก็ได้กินไก่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะ สำหรับใครที่เก็บแรงนะครับก็สามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้ในการเล่นหรือว่าใช้ในการเก็บแรงได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับ